เรามาดูเรื่องของการประเมินสถานการณ์นะครับด้านการผลิตกับการตลาดในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เราเริ่มต้นจากกลุ่มพืชเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญนะครับคืออยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเรามองในภาพรวมของภาคตะวันออก ปีนี้มีพืชชนิดเดียวที่ยังคงออกผลผลิตได้ดีแล้วก็ออกต่อเนื่องนั่นก็คือทุเรียน เพราะว่าทุเรียนนั้นเป็นพืชที่มีระบบรากตื้นและก็ค่อนข้างจะตอบสนองต่อปัจจัยรวมถึงเรามีวิทยาการมีเทคนิคในการบริหารจัดการกันอย่างดีก็เรียกว่ามีทั้งการบังคับมีทั้งการส่งเสริม เพราะฉะนั้น ในกลุ่มของทุเรียนนั้นปีนี้โดยรวมผลผลิตออกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็คือกลุ่มที่อาจจะเป็นต้นเจ็บป่วยอาจจะมีสภาพที่ไม่พร้อมนะครับคือมันไม่มีทางหรอกครับที่ว่าจะออกทุกต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ในเดิมนั้น ถ้าเราช่วงที่ผ่านมาในเดือนที่ผ่านมานั้นเรายังมีเหลือผลผลิตอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นสุดท้าย ก็คือรุ่นที่กำลังออกดอกอยู่ในระยะตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อนในขณะนี้เนี่ยถือเป็นรุ่นสุดท้ายของภาคตะวันออกเรา ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาแล้วครับว่าในกลุ่มผู้ผลิตเนี่ยถ้าเราจะแยกกลุ่มทุเรียนออกเราแยกออกได้สามกลุ่มครับกลุ่มหลักๆคือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มผู้ทำสาร ซึ่งก็ประสบความสำเร็จกันอย่างดีในปีนี้ เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าทุเรียนที่ทำการผลิตสารตอนนี้ก็อยู่ในไซส์กำลังโยงสองกิโล ก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในราวประมาณสักเดือนมีนาคม ราคาณสิ้นสุด นะครับราคาณที่สิ้นสุดเดือนมีนาคมก็อยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทสำหรับหมอนทองอันนี้ผมเอาตัวหมอนทองเป็นหลักไป ทีนี้เงื่อนไขในพันธสัญญาที่ได้ตกลงซื้อขายกันนั้นอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรก็ตามเราไม่มานำเสนอ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญก็คือณ สิ้นเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ทำสารเองต้องไม่ลืมนะครับ เราจะต้องควบคุมการผลิต ให้เข้าไปอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะ คือการเก็บเกี่ยวณสิ้นเดือนมีนาคมที่มีคุณภาพทุเรียน มีน้ำหนัก ส่วนใหญ่แล้วก็คือสามกิโลขึ้นไป สอง มีเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต่ำกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื้อเหลืองกรอบแข็งหวานมัน รูปทรงก็แล้วแต่เงื่อนไขครับอันนี้ผมไม่ไม่ก้าวล่วงเข้าไป ถ้าเราทำได้แล้วเก็บเกี่ยวภายในเดือนมีนาคมเราก็ได้รับ เม็ดเงินตรงนี้ แต่ถ้าไม่ได้ อันเนื่องมาจากสียังไม่ได้แป้งยังไม่พอมีปัญหาอย่างหลายๆด้านนะครับ อาจจะเช่นการแตกใบอ่อนการดูแลการบริหารจัดการพอเราเก็บไม่ได้ภายในเดือนมีนาคมท่านจะไม่ได้รับเม็ดเงินตามพันธสัญญาตามเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องควบคุมตรงนี้ให้ดี เราก็นำเสนอไว้แค่เพียงเท่านี้ กลุ่มนี้กลุ่มผู้ทำสารปีนี้ก็มีกระจายอยู่ทั่วไปนะครับอาจจะอยู่ในราวประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึงซะด้วย ทีนี้มาดูกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้ผลิตทุเรียน อาจจะเป็นหัวธรรมชาติอาจจะเป็นธรรมชาติ คือบังเอิญเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยจะพูดถึงสภาพอากาศ เขาก็สามารถที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกได้เองโดยที่เจ้าสวนยังไม่ทันตั้งหลักก็มี เพราะสภาพอากาศสภาพความสมบูรณ์สภาพความพร้อมมันก็หลุดออกมาก็เหมือนมังคุดนะครับ มังคุดบางสวนนั้นประสบความสำเร็จแต่ถามว่าเจ้าของสวนได้ทำอะไรไหมยังไม่ทันได้ดึงดอกเลย ดอกมันก็ออกมาเอง อันนี้มาจากอะไรเขาบอกว่า มาจากความสมบูรณ์มาจากสภาพอากาศ แต่จะถามว่าชาวสวนไม่เก่งไม่ใช่ครับเก่งเพราะว่าดูแลมาดีแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ยังไม่ทันดึงดอกก็ดอกก็ออกมา ดังนั้นในกลุ่มธรรมชาติของทุเรียนชุดนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม ย่อยๆคือ บานเมื่อ ยี่สิบธันวา กลุ่มหนึ่งรุ่นหนึ่งอันนี้คือโต รุ่นที่สองก็คือบานอยู่ประมาณสักมกรา กลางๆนะครับรุ่นที่สามก็คือมกราปลายแล้วก็กุมภาต้นต้น อันนี้คือ กลุ่มธรรมชาติซึ่งแยกออกมาเป็นสามกลุ่มย่อย และกลุ่มที่ เรากำลังแยกออกมาคือ ชุดหลัง ชุดหลังก็คือชุดที่กำลังบานอยู่ขณะนี้ เป็นชุดหลัง ชุดหลังชุดนี้มีปริมาณมากไหม ก็บางสวนนะครับมีปริมาณมาก อาจจะสามสิบ ห้าสิบคือมีรุ่นพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นน้องบางสวนนะห้าสิบ สี่สิบ บางสวนห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่เริ่มขาดตลาด ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดีพอสมควรเลยครับ อันนี้คือชุดหลัง ที่กำลังบานมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือณเวลานี้ ยังเหลืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือหลังแล้วก็ไปล่า ล่าก็คือขณะนี้ดอกทุเรียนอยู่ในระยะไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อน ผมทราบนะครับว่าในชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีมากอยู่ทางเขตทางพื้นที่สูง ทางเขื่อนคีรีธานทางบ่อเวนอาจจะมีทางมะขามบ้างนะครับทางคิชกูฏอาจจะไปทางทับไซ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้เม็ดเงิน ดูจากสถิติ เวลาโอกาส หลายท่านกังวลนะครับว่าเอ๊ะแล้วชุดนี้มันจะไปตรงกับพี่น้องทางชาวภาคใต้ไหมก็ตอบว่าไม่ตรงนะครับ คือทางภาคใต้เองก็ออกมารุ่นหนึ่งเหมือนกันรุ่นที่กำลังบานนี่แหละครับเสร็จแล้วก็หายเงียบไปอันเนื่องมาจากสภาวะฝน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลครับถึงจะตรงก็ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาเพราะว่าทุกวันนี้ระบบการขนส่งเนี่ยมัน มันสามารถที่จะสะดวกสบายแต่ตลาดปลายทางเนี่ยมีความต้องการแต่ถ้าเราไม่มีทุเรียนให้การแข่งขันก็จะเกิดขึ้น เมื่อปีที่ผ่านมาจำได้นะครับทางด้านเซคือเซเนี่ยหมายความว่าเป็นพื้นที่แหล่งผลิตทุเรียนทางเขื่อนคีรีธารลงไปทางด้านบนนะครับก็บอกว่าโอ้ปีที่แล้วเนี่ยนะครับอิคล็อกป๊อกแป๊กเนี่ยมันก็ยัง หกสิบเจ็ดสิบ บาทก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนรุ่นนี้มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูเนี่ยผมก็ต้องตอบเลยครับว่าประเมินไม่ได้ ไม่ได้ครับ แต่ถ้าถามว่า มีมากไหมไม่มาก แล้วก็มีเป็นบางพื้นที่ตามที่ได้อธิบายมาเพราะฉะนั้นชุดนี้ ก็เรียกว่าเป็นเม็ดเงินที่สูงสุดในช่วงจากนี้ไปนะครับเท่าที่เห็นตัวเลขนอกจากกลุ่มผู้ทำสารแล้ว ทีนี้ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะอธิบายไว้ว่า ในส่วนของสถานการณ์ด้านของทุเรียนในปีการผลิตนี้เนี่ย เนื่องจากนับว่าเป็นความโชคดีส่วนหนึ่งที่ทำให้การออกดอกการกระจายตัวของรุ่นน่ะแตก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 ตัวออกมาเพราะฉะนั้นที่บางครั้งเนี่ยเราไปฟังเขาคุยกันในระดับชาวสวนคุยกันว่าจะเป็นรุ่นนั้นจะเป็นตลาดอย่างนั้นจะเป็นตลาดอย่างนี้และคงไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่าเนื่องจากทุเรียนของเราเนี่ยมันมีติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็คือบานมาตั้งแต่ยี่สิบธันวาถึงต้นกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทุเรียนเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงยาวประมาณหนึ่งเดือนครึ่งโดยประมาณ ก็จะทำให้กลไกหรือผู้ซื้อหรือผู้รวบรวมเนี่ยอาจจะไม่ต้องเร่งนักเพราะมันมีรุ่นใหญ่มันมีปริมาณกระจายเวลาที่เขาดำเนินการเขาก็อาจจะวางแผนเป็นแผนสามชั้นนะครับ เรื่องนี้เอาความจริงมาเล่าสู่กันฟัง มันเป็นเทคนิค ก็คือแผนที่หนึ่ง ก็จะไปทำการเหมารุ่นหัวไว้ คือหมายความว่าไปเหมารุ่นที่บานอยู่สักยี่สิบธันวา ถึงต้นมกราอันนี้มันจะเป็นรุ่นพี่ก็เหมาไว้ก่อน อยู่ในปริมาณที่เรียกว่าสมมติว่ามีออเดอร์มาสักสองร้อยตู้ ก็อาจจะเหมาไปสักร้อยตู้ก่อน ที่เหลืออีกร้อยตู้ ก็มาเข้าสู่แผนที่สอง แผนที่สองก็คือ ซื้อ ต่ำกว่าราคา เหมา อันที่สองนะครับคือซื้อต่ำกว่าราคาเหมา เช่นเหมาเจ็ดสิบ ก็ตั้งวงดักไว้ซื้อหกสิบห้าเหมาหกสิบห้าก็เหลือห้าสิบ เหมาห้าสิบก็เหลือสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ ที่บริเวณหน้าลงหรือจุดรับซื้อ เสร็จแล้ว ก็จะได้ปริมาณของเข้ามานะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้มีการเหมาท่านก็ต้องขายตามเนื้อผ้าตามตลาด ซึ่งมีทั้งข้อดีนะครับมีข้อเสียมันไม่ใช่ว่าเสียอย่างเดียวหรอกครับ เวลาขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงตามตลาดอ่าเราก็ไปขายอันนี้คือแผนที่สอง เสร็จแล้ว พอแผนที่สามครับพอราคามันเริ่มลง ก็จะเริ่มออกบุกเข้าไปในสวนอีกทีหนึ่ง ไปเหมารุ่นหลังรุ่นหลังก็คือรุ่นที่เพิ่งผ่านการบานกำลังบานอยู่ณขณะนี้เนี่ย กำลังบานหรือเพิ่งบานเสร็จหางแย่เพิ่งไหมนะครับรุ่นนี้จะถูกเหมาอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราย้อนข้อมูลกลับไปเราจะเห็นว่ารุ่นที่เหมาก็คือรุ่นบานยี่สิบธันวา รุ่นที่เหมาก็คือบานเมื่อปลายธันปลายมกราหรือต้นกุมภา คือบานต้นกุมภาไอ้รุ่นที่ไม่เหมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงตรงกลาง ตรงกลางก็คือบานอยู่ในช่วงยี่สิบมกรา ดังนั้นถ้าใครมีรุ่นพี่มากก็สบายใจ ใครมีรุ่นน้องมากก็สบายใจใครมีตรงกลางมากก็ต้องทำใจ ทีนี้การทำใจเนี่ยไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะครับมันต้องมีความรู้มีความเข้าใจผมถึงได้ให้สาระไว้ว่า ทำใบ ทำผลให้เยอะไว้ผลให้ดกไว้ผลให้มากสร้างใบอ่อนให้ได้ มันจะถอยล่นออกมาถึงเกือบหนึ่งเดือนตอนดอกเราก็ทวงไปได้สิบห้าวันตอนผลทวงไปได้อีกยี่สิบวันเพราะทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วมันต้องแตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนมันก็จะต้องสุกแก่ช้าออกไปยี่สิบวันท่านก็จะได้เวลาสามสิบห้าวัน เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงกลางก็จะมีโอกาสมาขายกับในรุ่นที่สามซึ่งเป็นจังหวะที่เขากำลังจะออกเหมาเพราะมันเป็นช่วงขาดรุ่น นี่แหละครับคือเอ่อสามแผนที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้วก็แผนดักแก้ของเราก็คือ เราก็ต้องดำเนินการตามแผนของเราในเรื่องของการเพิ่มปริมาณขนาดและก็คุณภาพ คือเรื่องเหล่านี้เนี่ยตอบได้เลยครับไม่มีตำราที่ไหนหรอก ถามว่าอ่ะแล้วแล้วแล้วหมอทุเรียนคิดได้ยังไง คือเราก็ต้องคิดแทนเจ้าของสวนนะครับ คือถ้าหากว่าเราลงไปแต่ทำสวนอย่างเดียวเวลาคิดจะไม่มี แต่ผมนั้นไม่ได้ลงไปทำสวนแต่ไปคลุกคลีอยู่ในสวนไปทำงานศึกษาไปทำงานวิจัยจะเห็นข้อมูลเยอะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นกลุ่มผู้ทำธุรกิจทำอาชีพแม้แต่ตัวเองก็เคยได้ไปทำธุรกิจแต่ของราชการนะครับของหลวงไม่ใช่ของส่วนตัว ก็พอมีความรู้ความเข้าใจครับ เพราะนั้นเราก็ต้องคิดแทนพอคิดแทนเราก็นำเสนอวิธีแก้ วิธีแก้ของผมก็คือดังที่ได้อธิบายมานะครับท่อนที่อยู่ตรงกลางเราไว้ดอกให้เยอะมาแล้วส่วนที่หนึ่งเราก็มาไว้ผลให้เยอะส่วนที่สองแล้วทำใบอ่อนให้ได้ในส่วนที่สามหลังจากนั้นเราก็ไปถ่วงยืดอายุในส่วนที่สี่โดยสูตรของทีมเกษตรเราก็สำเร็จได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็ถือว่าหลายท่านพอฟังถึงณจุดนี้นะครับก็เชื่อว่าท่านเริ่มเห็นภาพในเรื่องของการผลิตการตลาดแล้วก็การจัดการเพราะฉะนั้นบางครั้งนี่นะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจและเรามองออกเราก็อาจจะปรับแผนของเรายังพอมีเวลาได้อีกเช่นเดียวกัน จากในส่วนของสถานการณ์ ประเมินทุเรียนก็มาดูเรื่องของลำไยนะครับผมนำเรียนอย่างนี้ว่าจากกระแสที่มันเป็นภาพลบ บางครั้งเนี่ยคนก็เอาไปพูดกันจนกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ลำไยเสียหาย แต่ความจริงแล้วลำไยของเราก็ยังถือว่าเป็นลำไยที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญยังมีกระบวนการผลิตการส่งออกอย่างต่อเนื่องสำหรับลำไยชุดนี้นะครับที่ทำสารมาตั้งแต่เดือนสิงหา อาจจะกันยาต้นก็ได้รับผลของการวางแผนอย่างถูกต้องตามภาวะกลไกการตลาด ราคาที่ทราบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ด้านบนโป่งน้ำร้อนหรือจะเป็นพื้นที่ด้านล่างทางจันทบุรีเองราคาตอนนี้ไม่ค่อยต่างกันแล้วนะครับจากสี่สิบห้าขึ้นไปเป็นห้าสิบบาท อยู่ประมาณตรงนี้อยู่ที่เงื่อนไขอื่นๆทีนี้ สิ่งที่สำคัญก็คล้ายๆกับทุเรียนนั่นเอง กลไกของการผลิต มีภาคบังคับอยู่ตามพันธสัญญา ก็คือเรื่องของสัญญาซื้อขาย สัญญาที่เรามีข้อตกลงซื้อขายก็คือภายในสามสิบหรือภายในสิ้นเดือนเมษายน ทุเรียนสิ้นเดือนมีนานะครับแต่ลำไยสิ้นเดือนเมษาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องควบคุมกลไกเหล่านี้ให้เก็บเกี่ยวให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดเบอร์ได้มาตรฐานได้คุณภาพ เพราะนั้นความเอาใจใส่ดูแลตรงนี้แหละครับนับเป็นเรื่องสำคัญที่ผมเองไม่อยากให้ท่านปล่อยปละละเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหากันพอสมควรนะครับ คือฟ้องร้องกันระหว่างผู้ซื้อคือบริษัทผู้ส่งออกกับชาวสวนซึ่งเป็นผู้ขาย ทั้งบริษัทเองก็ ยึดเงื่อนไขสัญญาครับเงื่อนไขสัญญาก็คือขนาดน้ำหนักคุณภาพ ปรากฏว่าทางบริษัทเองก็บอกว่า ให้จ่ายเงินไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วแต่ชาวสวนไม่ได้เอาไปใส่ลำไยไม่รู้เอาไปไหนพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวลำไยมันไม่ได้คุณภาพตามสัญญาก็จะให้ไปเก็บ มันเก็บไม่ได้ครับเพราะมันส่งออกไม่ได้เพราะว่าชาวสวนผิดสัญญาอันนี้ก็คือผู้ส่งออก หรือผู้รวบรวม ส่วนชาวสวนเองก็บอกว่า ก็ดำเนินการไปแล้วนะครับคือทำทุกอย่างแล้วน้ำก็ให้ปุ๋ยก็ให้ยาก็ฉีดแต่มันไม่ได้อะนะครับ เพราะบริษัทเนี่ยเป็นข้ออ้าง อ้างในเรื่องของคุณภาพอย่างเช่นอันเนี้ยมันเบอร์สี่ก็ไม่ยอมเก็บจะไปเก็บเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้น ตรงนี้จึงอยากจะฝากไว้ว่า เราคงจะต้องรอบคอบกันสักนิดหนึ่งนะครับ การเอาใจใส่ดูแลถ้าของมีคุณภาพเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ดี ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือมีแฟนๆรายการนี่แหละครับทำลำไยถูกอยู่ทางเอ่อเรียกว่าที่สอยดาวอยู่ทับช้าง แล้วตัวเขาเองนั้นก็อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพ แต่ก็ฟังรายการฟังเสร็จไม่เข้าใจโทรถามถามเสร็จก็ไปปฏิบัติ ของมีซื้อได้บ้างไม่ซื้อได้บ้างก็พยายามที่จะแก้ไข ท้ายสุดครับ ชาวสวนข้างๆเองก็บอกว่าแย่แน่สวนนี้นี่แย่แน่นะครับคือทำไม่เหมือนคนอื่นเขา ท้ายสุดครับสวนนี้ได้คุณภาพได้น้ำหนักได้มาตรฐานแถมได้ราคาเต็ม โดยทางผู้ซื้อเนี่ยให้เป็นรางวัลเป็นของขวัญเลยนะครับว่าไม่มีการตัดไม่มีการลดไม่มีอะไรทั้งนั้นให้เงินเต็มเลยถือว่าเป็นของที่มีคุณภาพ เพราะนั้นเราก็ต้องดูแลกันตรงนี้นะครับผมฝากไว้เป็นแค่มุมมองเท่านั้นเองสำหรับลำไยเรามาต่อด้วยพืชเศรษฐกิจตัวปัญหาเลยนะครับก็คือมังคุด ถามว่าณเวลานี้มังคุด ออกดอกเยอะดอกได้เยอะแล้วหรือยัง ผมก็ได้ประเมินไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเล่าสู่กันฟังว่า ในส่วนของมังคุดเองนั้น ปีนี้ ผลผลิตโดยรวมน้อยมาก แล้วก็น้อยกว่าปีที่แล้ว อันนี้คือโดยรวมของภาคตะวันออก แล้วที่ยังไม่ออก ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ มีมากไหมก็ตอบได้ครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และถามต่อไปว่ามีโอกาสออกไหม มีครับ และมีโอกาสไม่ออก ครึ่งต่อครึ่งเลย คือมีโอกาสไม่ออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ยังมีโอกาสออกก็คือจะออกดอกเฉพาะต้นที่ออกเท่านั้นส่วนต้นที่ไม่ออกก็คือจะไม่ออก หรือโอกาสออกดอกนั้นยากมากอันนี้คือภาพรวมๆก่อน เพราะฉะนั้นสวนที่ได้ดอกออกมารุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นติดผลแล้ว อันนี้คือรุ่นใหญ่ ผลใหญ่นะครับไม่ใช่ดอกใหญ่ดอกเยอะนะครับผลใหญ่ ออกดอกมาตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาปลายต้นธันวา ขณะนี้ผลก็โตแล้วคาดว่าเดือนเอ่อมีนาคมประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมีนาก็จะเริ่มมีเก็บเล็กๆน้อยๆแต่ก็อาจจะมีสวนบางสวนที่เป็นสวนที่โชคดี ผมก็ต้องเรียนว่าทั้งโชคดีด้วยทั้งเจ้าของสวนเก่งด้วยนะครับก็ได้ดอกออกมาในปริมาณที่มากบ้างน้อยบ้างแต่มีเป็นสวนสวนเท่านั้น ถามปริมาณโดยรวมของจังหวัดยัง คิดไม่ออกครับถ้าจะให้ลองประมาณเล่นๆก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งประมาณนั้นนะครับ นี่คือรุ่นที่หนึ่ง ทีนี้ก็มาดูรุ่นที่สอง รุ่นที่สองก็คือ ได้เป็นรุ่นที่ผ่านกระบวนการบาน นะครับมีดอกหลุดออกมาเหมือนกัน แล้วก็ผ่านกระบวนการบาน ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตอนนี้ก็เป็นผลขนาดเล็ก อันนี้ก็คือรุ่นที่สอง รวมถึงขณะนี้กำลังบานอีก คือยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นย่อยลงมาอีก ขณะนี้กำลังบานกำลังจะบานก็ถือให้เป็นรุ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมังคุดรุ่นที่สองนี้ก็คือรุ่นที่บานมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงขณะนี้ มีปริมาณมากไหมตอบได้เลยครับว่าน้อยมากเหมือนเดิม แต่ก็มีมากขึ้นในลักษณะกระจายทั่วไป แต่ก็จะเป็นสวนๆอีกเหมือนเดิม ถ้าถามว่าถ้ามีนับเป็นเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ได้ประมาณสักสิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณนี้รวมกันแล้วก็น่าจะได้สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รุ่นต่อมา รุ่นที่สาม ยังไม่ออกครับ ตอนนี้ยังไม่มีออกคำว่ารุ่นที่สามหมายความว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะเป็นก็เป็นแค่ประมาณสักปากนกแก้ว หรือเป็นไข่เม็ดขนาด เท่าถั่วลิสง บางสวนอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับเริ่มขยับเริ่มเห็น อันนี้คืออาจจะมีแต่ถ้าถามว่าโดยภาพรวมของพื้นที่ ยังไม่ให้ตัวเลขครับถือว่ายังไม่มีเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิติเป็นเรื่องของภาพรวม ในส่วนของเงาะนะครับก็ถือว่าในปีนี้ไม่ได้แตกต่างจากปีที่ผ่านมากระจัดกระจายกันหลายรุ่นแล้วก็ในแต่ละรุ่นก็มีปริมาณไม่มากอย่างเช่นตอนนี้รุ่นสุดท้ายกำลังบานอยู่นะครับส่วนที่เป็นใบอ่อนก็กำลังที่จะเข้าสู่ระบบของการจัดการเพื่อส่งเสริมการออกดอกเพราะฉะนั้นอย่างกรณีของเงาะคงไม่มีประเด็นที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการตลาด คือสาเหตุหลักๆเนี่ยผมวิเคราะห์ให้ฟังเท่าว่า เงาะมีปริมาณเข้าสู่ตลาดน้อยเพราะว่าการจำกัดพื้นที่เพาะปลูกมาตั้งหลายปี แล้วก็ประการต่อมาก็คือปีนี้มังคุดไม่ดก มังคุดน้อยมากถ้ามังคุดน้อยเงาะก็จะเข้ามาเป็นพืชไม้ผลที่โดดเด่น รถที่เข้ามาซื้อสินค้าในพื้นที่ภาคตะวันออกหาอะไรไม่ได้ก็ต้องเงาะบ้างกล้วยไข่บ้างเพราะฉะนั้นกล้วยไข่ตกไซส์ในปีนี้ก็จะเข้ามาเป็นตัวเสริมในลักษณะของการลำเลียงการขนถ่ายเพื่อให้รถที่เข้ามาซื้อผลไม้เนี่ยได้นำออกไปนะครับ ในทุกปีเนี่ยเราจะเห็นว่ากล้วยไข่ตกไซส์เนี่ยช่วงที่ผลไม้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเนี่ยกล้วยไข่ตกไซส์ก็จะไปอยู่ที่สิบบาท ต่อกิโลกรัมหลายท่านก็เลยหันไปทำกล้วยอ้วนกัน ก็นี่ก็เป็นอีกเทคนิคการตลาดหนึ่ง พี่น้องเกษตรกรครับนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่อยากจะนำเรียนและก็สรุปให้ฟังนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งนั้นเราอาศัยจังหวะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาปรับแผนการผลิตบ้างมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราชาวสวนเนี่ยอาจจะมีเม็ดเงินเพิ่มขึ้น ทีนี้มาดูประเด็นในส่วนของวันนี้เป็นวันศุกร์ คงต้องนำเสนอในเนื้อหาเรื่องของลำไยประเด็นที่ผมห่วงมากที่สุดของลำไยก็คือเรื่องของการเก็บเกี่ยวคุณภาพ ไม่อยู่ในกรอบเวลาคือตามข้อสัญญาที่เราได้ทำการตกลงซื้อขายกันไว้อันนั้นคือข้อที่หนึ่งที่ย้ำไว้นะครับ ถ้าท่านมองสถานการณ์ของลำไยแล้วว่าเราจะเก็บเกี่ยวไม่ทันแล้วท่านไปเร่งให้มันโตเร็วเนี่ยผมว่านั่นคืออาจจะทำให้ผลแตก แต่ถ้าหากว่าเราประเมินแล้ว ว่าลำไยเราโตไม่ทันเนี่ยการตัดแต่งลดจำนวนผลการเพิ่มคุณภาพเข้าไป อันนี้จะเป็นส่วนช่วยได้ต้องประกอบกันสองส่วน ก็คือเรื่องของการลดจำนวนผล เพิ่มอาหารเข้าไปอันนี้ถึงจะถูกต้องส่วนข้อที่สองครับ ลำไยที่ผ่านกระบวนการโตอย่างรวดเร็วมีความหวานเนี่ยผลที่ทับกันมันจะทำให้เป็นผลเน่า เพราะฉะนั้นการป้องกันกำจัด ไม่ใช่รอให้ระบาดต้องดำเนินการก่อน การค้ำโยงการทำช่อให้ไม่กดทับกันการทำช่อให้โปร่งการทำให้อากาศถ่ายเท แล้วการป้องกัน ในกลุ่มของเชื้อราเบลคุดบวกคาเบนก็อย่างเช่นใบเบลคุดบวกไพลิซานหรือจะเป็นโปรคอราดบวกคาเบนหรือจะเป็นโปรฟิโคนาโซนบวกไดฟิโคนาโซน หรือจะเป็นตัวพาบินนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัทเจียไตที่สามารถควบคุมการระบาดของเชื้อราได้ทุกชนิด เราก็ต้องนำมาใช้แต่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาระบาดแล้วเราไปทำการพ่น เราต้องทำการพ่นก่อน ทีนี้ในการพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรานั้น ในลำไยเนี่ยเราพ่นพร้อมปัจจัยเลย ได้หรือไม่คำตอบคือได้อย่างแน่นอนนะครับ คือเราไม่สามารถปฏิบัติตามนักวิชาการได้หรอกครับว่าจะต้องแยกอย่างนั้นจะต้องพ่นอย่างนี้ เพราะว่าเรามีเงื่อนไขมีข้อจำกัด แต่จากการศึกษาการทำงานของผมเพราะว่าเราได้ผลแน่นอนเพียงแต่ว่ากระบวนการผสมและปัจจัยและวิธีการพ่นนั้นขอให้ท่านรอบคอบสักนิดหนึ่งเราใส่อาหารเสริมก่อนนะครับเราใส่ปุ๋ยตามไปเราใส่สารกระตุ้นสารพลังงานต่างๆเสร็จแล้วตัวยาเนี่ยเราก็เอามากวนกับซุปเปอร์แอคชั่น กวนกันเสร็จ ถ้ามันเป็นผงเราก็ใส่น้ำลงไปก่อนแล้วเอา Super Action ใส่ลงไปกวนแล้วก็นำไปพ่น เราก็จะได้ผลเป็นเต็มประสิทธิภาพของสารเคมีเหล่านั้น นี่คือสาระในส่วนของวันนี้ครับวันนี้เวลาของเราหมดลงคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ